สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ร้านฮังมี Korean Restaurant พัทยาเหนือแห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นร้านอาหารปิ้งย่างสไตล์เกาหลีแท้ระดับพรีเมียม โดดเด่นด้วยวัตถุดิบที่นำเข้าจากเกาหลีเกือบทั้งหมด เพื่อกลิ่นรสดั้งเดิม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเทศและเครื่องปรุงทุกอย่าง ส่วนเนื้อพรีเมียมอย่างเนื้อวัวนำเข้าจากออสเตรเลีย หมูชั้นดีแบบหนา เมื่อย่างแล้วจะกรอบนอกนุ่มใน ไก่จากฟาร์มคุณภาพมั่นใจได้ครับ จิ้มกับสามน้ำจิ้มรสเด็ด ทั้งหมดควบคุมดูแลโดยเชฟชาวเกาหลี ผู้มีประสบการณ์กว่า สี่สิบ ปีครับ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีสไตล์การรับประทานที่เป็นแบบชาวเกาหลีอีกด้วย จะเป็นอย่างไร แฟนๆรายการตามกูรูอาหารอินเตอร์คุณหรีดและพี่พันธ์ไปพัทยาเหนือกันเลยครับ
วันนี้หรีดอยู่กับเจ้าของร้านเลยค่ะ คุณจิดาภาปาร์คคุณดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณดาคะวันนี้ฮังมี Korean Restaurant มีอะไรบ้างเมื่อเข้ามาพัทยาจะได้มาแวะเราค่ะ
ต้องเป็นปิ้งย่างเลยค่ะ
ค่ะ
ตัวที่หนึ่งนะคะ เป็นเนื้อลายหินอ่อนนะคะ ซึ่งนำเข้าจากออสเตรเลียค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีสันคอหมูค่ะ แล้วก็มีหมูสามชั้น ซึ่งหมูของเรานี้แตกต่างจากร้านอื่น เพราะมีความหนา เวลาย่างสุกแล้วเนี่ยจะกรอบนอกนุ่มในค่ะ
ทีนี้เรามีแบบเซตนู่นอะไรเลิศค่ะ
เป็นเซตรวมค่ะ เป็นตัวหมูหมักกับไก่หมักของเราจะเลิศที่ตัวซอสหมักค่ะ
ค่ะ
หมักไว้หนึ่งเดือนแล้วค่อยมาหมักไก่กับหมู หมักแล้วได้รสชาติที่เข้มข้นแล้วก็เป็นต้นตำรับจากเกาหลีแท้ๆ เนื้อจะนุ่มมากค่ะ
อืมหรือถ้าคุณไม่ทานเนื้อสามารถสั่งแยกได้เรามาถึงตัวเลิศน้ำจิ้มค่ะ
สูตรที่หนึ่งเป็นซัมจังนะคะ เป็นสูตรต้นตำรับจากเกาหลีค่ะ แล้วก็ตัวที่สองเป็นน้ำมันงาค่ะ
ค่ะ
จะเหมาะสำหรับจิ้มเนื้อนะคะ น้ำจิ้มที่สามนี่เป็นน้ำจิ้มฮังมีค่ะ อันนี้ทำขึ้นมาเองค่ะ จะเพิ่มกระเทียมกับพริกลงไป
เอาใจพี่ไทยโดยเฉพาะเลยเรามาฝั่งนี้กันบ้าง
อันนี้เป็นกำจะทังค่ะ ใช้เวลาตุ๋นนานเป็นคืนเลยค่ะ แกงจะกลมกล่อมก็เผ็ดนิดนึงค่ะรับรองว่าถูกใจคนไทยแน่นอน
อ๋อ ค่ะ
ที่สำคัญมีใบงาค่ะนำเข้าจากเกาหลี ใบงานี่มีโอเมก้าสามมีวิตามิน บี เยอะมากค่ะ
อืม
เราเสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงนะคะ ฟรีค่ะ ไม่อั้นค่ะ เติมได้ตลอดค่ะ
หรีดการันตีความอร่อยให้เป็นอร่อย
เลิศค่ะ
เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านฮังมี Korean Restaurant ตั้งอยู่ที่พัทยาเหนือจังหวัดชลบุรี เข้าพัทยาเหนือซอยหนึ่งวิ่งสุดซอย เลี้ยวขวา สังเกตซ้ายมือ วิ่งตามป้ายร้าน หนึ่งร้อย เมตร ร้านอยู่ทางซ้ายมือ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพี่พันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน เคล็ดลับอร่อยเลิศเมนูไก่หมักซอสเกาหลีกับร้านฮังมี Korean Restaurant พัทยาเหนือค่ะ ส่วนผสมของน้ำหมักขิงสับกระเทียมกลีบใหญ่สับสับปะรดปั่นพริกเผ็ดเกาหลีซอสโคชูจังซอสคันจังหอมใหญ่ปั่นน้ำตาลและพริกไทยป่นค่ะแล้วนำไปหมักไว้หนึ่งเดือนในที่เย็นๆนำมาหมักกับเนื้อไก่ทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมงก่อนเสิร์ฟนั้นจะต้องโรยด้วยงาเราจะได้ไก่หมักซอสเกาหลีที่อร่อยเลิศค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ